<laughs> ไปไหนต่อดี
ไอ้เหี้ยมันยังมีซอมบี้
กดมัน
มันมีชั้นต่อไปไหมเนี่ย
นี้อยู่เลยเพื่อนๆโอ้โห
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีไม่มี
เหี้ยอยากให้กูมาช่วยหน่อยกูเจอพี่เสือโอ้โหกูไปอีกแล้วกูว่ากู
อืม
ตายกันมั้งเนี่ย
ได้วิ่ง เย็ดแม่เอ้ย
ไม่ใช่บอกปั้นดีเฮีย
ตัด เว้ย
กู
เว้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้เหี้ยเหลือห้าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
สนุกเก่งๆสนุกเก่งๆ
เกือบดอง
หนังตลกหนังตลก
ปั้นเรื่องไหลไหมเนี่ยปั้น
<laughs> มิตรภาพไม่จางหาย
มาหากูก่อนไอสัตว์ปั้น
วิทยาไม่ยังหาย
มาหากูก่อนไอสัตว์
มองไม่เป็นผี
ปั้นเอาของ
ก็ยังเสือกไม่ตายเลยในเชียฟัน
เอาของเอาของเอาของปั้น
เหนียวใช่ไหม
เอาของไปเอาของไป
กูเลือดเหลือห้าไอ้สัตว์
โคตรเหนียวเลย
กูวิ่งมา โลเลย
ท่านมึงเป็นคนที่แข็งแกร่งนะมึงรู้ป่ะถ้ากูเป็นมึงเมื่อกี้กูตายแล้วส่วนใหญ่กูจะไม่ค่อยรอดแล้วมึงรู้
กูติดเชื้อเพื่อน
เอายากูมียาให้ยาแก้ติดเชื้อ
ติดเชื้อติดเชื้อเหรอ
ไก่ได้แค่หอย
เหี้ย ถ้ามันจะตลกกว่านี้ไหมถ้าเกิดเกมเหี้ยนี่มันไม่สามารถแอร์ไลน์กันได้แล้วบอกจริงเลย
<laughs>
มึงติดเชื้อ
เฮ้ยมึงดูหนังเยอะไป
นิ่งไง
เนี่ยนี่ก็คือมันเป็นหนังตลกซอมบี้เลยอะเมื่อกี้มึงติดเชื้อ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
หนังมันเยอะไป
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
โคตรมีม โคตรมีมไอ้เหี้ย
โคตรมีม เหี้ยไม่ไหวอ่ะ
พอจะมีเลือดได้ป่ะแบบ painkiller
ไม่มีไม่มีกูหมดไปแล้ว
ไม่มี
กูยังจะหมดแล้วเนี่ยเลือดกูเนี่ยทำไมเลือดพวกมึงเลือดเต็มกันอย่างวะไหนไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
ไม่ไปต่อไหมไปต่อไหมไปต่อ
เอากูไปถือไฟฉายเพื่อน
ธรรมดาธรรมดา
เพื่อนกูแบบอ้อนหลอนอะ
เฮ้ยเอ้ยเมฆนี่มันอันนี้ไอ้ใบครับสเต็กไอ้เหี้ยเอาไหม
เอ้ยมีด้วยเหรอมากูจะเป็นมาสเตอร์เชฟ
ไหนไหนมึงอยู่ไหนมาดิดิอันนี้มานี่
Some fucking good food
เดี๋ยวไม่ใช่อ่ะ
Finally some fucking good food
กูไม่หรอกกูช่วยมึงแยกส่วนวิก
เออเคาะรถไปด้วย
มันมีอะไรอยู่วะ นี่ต้องลงไปทางนี้ปะ
ทำไมกูยังติดเชื้ออยู่วะเพื่อน
มันค่อยๆดีขึ้น
0.7%เว้ยจาก
บอก
5
บอกควรจะเบียนบอกเดี๋ยวค่อยๆดีขึ้น แล้วบอกควรปั้นก็แปลงเป็นซอมบี้อัดหน้าอย่างเงี้ย
นิ่งไปเลย
0.5 มัน 0.7%แล้วนะจำเนียน
เรียบร้อย
เฮ้ย
จะเบียนมึงเอาอะไรให้มันแดก
ทางนี้วะทางนี้วะ
ยาเขียวอ่ะ
ที่ตะบิน
เรียบร้อย ยากระตุ้นปฏิกิริยา
ยังเก็บเลย เก็บเลยเหี้ย
In your head in your head in your head
โอ้ย ซอ ม ซอมบี้
ก็อยู่ข้างหน้าวะ
ซอมบี้
ป่วย
ขอลาก
บอกเว้ยเดี๋ยววิ่งอยู่ด้านหน้าเมืองว่าบอกสัตว์
อยู่ดีเฮียปันก็เริ่มตี
ควยถอย
แม่งอย่าง เยอะ
มึงไปเราเดินทางต่อแม่งเลยเหี้ยตัวเปียกช่างแม่งแล้วไอ้สัตว์
เมฆเอานี้ไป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 
ไม่แล้วเราจะไปไหนกันนะจะกลับบ้าน
<coughs> มันนี่ดิ
ไม่รู้
จำเนียนจำเนียน
ไม่รู้เลย
จำเนียนมึงเข้าไปเก็บของเลยนะมาวิ่งวิ่งมานี่หน่อยวิ่งมานี่หน่อย
ไป
เอาบอกบิ๊กกลายเป็นหนูลองยาหนูลองยาของบักทอย
ขึ้นมากูหน่อยขึ้นมากูหน่อย เอาไม่ได้ลองยาไอ้เหี้ยกูของเต็มไอ้สัตว์เต็มแบบเต็มห้าช่องเลยไอ้เต็มทุกช่องเลยห้าช่องเหี้ยเลย
เจอถุงยางเอ้ยถุงยา
เฮ้ยเฮ้ย
กูพอมียาแก้พิษป่ะกูจะ15%แล้ว
เอาไป เท่าไหร่นะ
จะ15%ละ
75
15 15
อ๋อ มึงรีบออกไปเลยนะ
กูตกใจหมดเลย
<laughs> รีบไปเลยนะ
มึงรีบออกไปเลยนะ
อ้าวแล้วทำไมไม่มีคนขึ้นมากับกูว่ากูอยู่ข้างบนกันไอ้สัตว์
กูกำลังหาทางขึ้นไปข้างบนอยู่
เฮ้ยเหี้ยตกใจมาคุยเฮ้ยแม่งมันเหี้ยอาการโคตรห่วง โอ้ยเหี้ย
<laughs>
ตัวดำๆวิ่งไปวิ่งมามึงไอ้เหี้ย
มูลี่นะไอ้เหี้ย
เสียงเจ้าของบ้านเต็มเลยเฮีย
เฮ้ยไม่มีกระสุนกูยิงไปโคตร <laughs> ขอกระสุนหน่อยเหี้ยใครเขารู้กระสุนกูไปว่าพ่อมึงเหงามั้ง
<laughs> มึงไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีและโทษเพื่อนรู้ด้วย
กูไปหาของคราฟมา
โอ้โห
ขอหน่อยกระสุนช็อตการหน้า
ลุงแดงลุงแดงมา
ลงแดงเหี้ย
แดงมา
มันขู่อยู่ชั้นไหนวะเนี่ย
ลุงแดงหัวลุงแดงหัวแตก ลุงแดงหัวแตกแล้วลุงแดงหัวแตกเฮ้ยลุงแดงดำสอง
โอ้ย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 
เอ้าไม่โดน
ลองไว้ก่อน
น้องปานหมาไอ้เหี้ย
อ่า สัตว์ปักไว้ที่หน้าก่อน
<laughs>
เก็บหอกแป๊บ
มีไง
มึง มึงรู้ไหมกูวางระเบิดใส่มันเว้ยแต่กูดืนกูหนีออกจากระเบิดไม่ทัน
บ้านนี้บ้านนี้
โอ้บอกโถยบอกคุย
ขอข้าวหน่อยเพื่อนขอข้าวหน่อย
ไป 5 โมงแล้วนะ5 โมงเย็นแล้วนะวันนี้น่าจะกลับบ้านไม่ทัน
ไม่กับทันกับทันเมฆ
ขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อย
ไงมี
บ้านใกล้
ไม่มึงอ่ะเกิดแล้ววิ่งมาทอยก็รออยู่นี่
ๆเออได้เลย
ชิบหายแล้วไอ้อันนี้คือพร้อมแล้วใช่ไหม
เปิดกูเปิดแล้วกูเปิดมีแล้วกูเปิดมีแล้ว
เอาหอกไปก่อน แล้วทำไมมันตีกูไม่เข้าใจเลยจริงๆ
นี่
โอ้ยไม่เข้าใจเลยจริงๆคนเลือด140ไม่ตีตีคนเลือด 120
ไปแน่ๆกูว่า
เอาช่วยด้วย
ไปแน่ๆ
ไปแน่
ว่ามีคนตายเพิ่มไหมไอ้เหี้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยมิกมิก
เอารับแทนหน่อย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 
เลือดกูเหลือ60 เมตรเอากูแล้วกู
เลือดเหลือ 60ไอ้สิบด้วย
ตากูแล้ว
ขอมึงเลิกหัวแล้วช่วยกันเลย
จะมีรับแทนหน่อยรับแทนหน่อย
ขอ
เลือดกู เฮ้ยสองแล้ว
ๆไปเย็นแอน
ขอ
ไปเย็นแอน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 
บอกเขาว่าขี่มักมวนนะ
ไปเย็นแอน
ไม่น่า16
ตายกันเป็นเบื่อตายกันเป็นเบื่อ
บอกคอมไม่หลบอยู่ในบ้านของคุย
จะวิ่งกับ
เราไปบ้านคุยเลยไอ้เหี้ย มึงกับบอกนี่เหี้ย
มุดกับไปนี่หนีไปได้
ประตูตันคุย
ปล่อยกูปล่อยกูกูได้ยินเสียง
มึง
ทำอะไรถูก
ทำเพื่อใครไอ้สัส ตีกับดักขึ้นมาเป็นกับดักตรงบันไดไม่ก็ตันอีกไอ้เหี้ย
โอ้
ตีกับดักแล้วก็ตีกับโดนอีกเลย
โคตรเปล่าเลย โคตรเสียชาติเกิดเป็นคนเลยเยอะ
โอ้ ยแม่งเกมชิบหาย
เพื่อนถ้าขุดอันนี้แตกก็คือเป็นเรื่องนะเพื่อนเดี๋ยวกูฉายไฟรอ กูเหยียบหัวพวกมึงอยู่กูฉายไฟรอ
เฮ้ยหลบดิหลบดิหลบดิพวกมึงหลบดิ
มันเข่าสุดไปแล้ว
พังเข้าไปเลยพังเข้าไปเลยถ้าขนาดนี้ก็พังเข้าไปเถอะไอ้ที่พัง พวกมึงจะจ้วงมาสามสี่คนอยู่ในรูยิงรูเดียวไม่ได้ ครับเดินไม้มาปาใส่แม่งเลยไอ้เหี้ยเด้อ
ใจ ปล่อยกู
เฮ้ย
โอ้ยตายหูแล้ว14เหี้ย
เหี้ยคนล้มไอ้เหี้ยแม่งตาย
ยังไงเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยศพมันกองกันไม่เห็น
อ้าวผมไม่เกิดที่เดิมผมไม่ไปแล้ว
แล้วกูไม่ได้เป็นคนเหยียบด้วย ใครเหยียบ
โอ้กูเกือบตายเลย
เน้นอะไรไม่รู้เฟอร์ดิแนนต์มาเจลแลน
กูแม่งข้างหูกูเลยสัตว์
ไอ้เมนอยู่เนี่ย
มาเจลแลนอะไรไม่รู้ พ่อมึงตาย
ใครทำ
หามึง
ซัด
ใครมันเหยียบมันไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็น
แล้วดูเลือดพวกมึงแต่ละคน
ใครมี leather บ้างวะเก็บไปดิ leather
เฮ้ยกูเจอผีตัวหนึ่งว่ะ ใครแม่งอยากดวลสไนกับกูวะ
มาแล้วจะมีอะไรไหม
เฮ้ยแม่งอยู่ดีก็โดดไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไร กูยิงไม่โดน อ้าวเหี้ยวิ่ง วิ่งขึ้นตึกมาแล้ว มันวิ่งเข้าตึกไปเลย
มันมาแล้ว
วิ่งขึ้นตึกมาแล้ว
กูอยากรู้ถ้าเกิดเราติดแบบนี้ในโลกความเป็นจริงนี่พวกมึงจะยิงธนูแล้วก็หัวเราะแบบนี้เหรอไอ้สัตว์
พกกันไปห้าอันไป
กูเจอคอฟฟี่ชีสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโห
เฮ้ยเหี้ย โอ้โห
ตัด
กูไม่ได้โยนนะเว้ยมันกูแบบ
กูแบบ
มันให้เอาให้เพื่อนเหรอเฮ้ยจะตายแล้วไอ้หน้า ทำไมอ่ะ
คุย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 ถอยเอ้ยอันนี้ดิมึงออกดิเปิดกล่องไอสัตว์คุยถอยมึงออกแป๊บนึง
ทำไม
กูจะ
เอาของ
กูจะวาดหางจระเข้มาคุย
มือฟ้า
ขอบคุณความสามัคคีครับ
เอาคนต่อคนกะหรี่เหี้ยมึงดู มึงก็เป็นจิบเอายาด้วยบอกยืนลงเลยเลยบอกซอยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ให้กูตายเลยไอสัตว์
บอก บอกกับ ยาบอกซอยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูคนก่อน
เดี๋ยวกูทำ repair kit เพิ่มแป๊บนึง เผื่อได้ใช้จริงๆทำอยู่หรอก
เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้วทุกคนเตรียม
ไปทำงานไปทำงานไปทำการไปทำการไปทำการ
แรง
มา
น้ำแดง ประจำตำแหน่ง
เสียงมาแล้วไอสัตว์หลังด้านหลังด้านหลังมันโจมตีด้านหลังก่อน
frame rate
บักสีชมพูบักแอคอาร์ตมึง
ทอยกูออกไปยืนรอเลยเหรอ เออ
มามา
ไม่ใช่บอก เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้เก่งนักนะไอ้เหี้ย
อ๋อมันมีนกมันมีนก
เฮ้ยมาเนื้อ
ยิงเลยยิงเลยนกมันเลือดไม่ค่อยเยอะทอยเออ
พวกมึงเริ่มมาแล้วเหรอ
เออดีเหี้ย
มีหมาข้างหลังมีหมา
มาข้างในมาข้างในไม่มีข้างหน้ากำลังสปาวบ้างดูตรง
หมาเพียบเลย
อ๋อไม่ขึ้นหลังคาแล้วมึงไม่ขึ้นหลังคา
นกพ้องยิงน้ำได้ด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ frame rate ไอ้เหี้ย
เออกูก็ตกเหมือนกันเหี้ย
กระตุกวิ่งมา
ตอนที่โคตรกระตุกอะ
นี่คือหมดแล้วเหรอ
เลยนะ
เที่ยวขึ้นเร็วๆเที่ยวขึ้นเร็ว
ไม่ขึ้นเรือ
ไอ้เหี้ยแม่งเริ่มเข้ามาแล้ว
ครอบครัว
มาหลุดเข้ามาเหรอ
ใช่ใช่ถึงนี่แล้ว
มีหมาด้วยมีหมาด้วย
ด้านข้างเยอะด้านข้างด้านซ้ายด้านซ้าย
อย่าแตกแล้วอย่าแตกแล้ว มาแล้วมาแล้วตายมาแล้ว ตาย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 
พวกมึงยิงอะไร
ไฟไฟ
เล่นทุกทีป่ะ
โยนโคตรพอ
โอ้ frame rate ไอ้เหี้ย โอ้ frame rate กูจะซ่อมบ้านกูจะซ่อมบ้าน
จำเนียนนกจำเนียนนก
เหี้ย อะไรวะ
กระสุนหมดกระสุนหมด
ไฟไฟ
ด้านหน้ามีไหมด้านหน้ามีไหม
ด้านซ้ายมาด้านซ้ายมา
ตรงประตูหลังเพียบเลยเพื่อนใครว่างมีประตูหลัง
ยิงได้เมฆ
เพื่อนอย่าเพิ่งรีบใช้ระเบิด
โคตรเยอะโคตรเยอะ โคตรเยอะ ประตูจะแตกแล้วประตูจะแตกแล้วประตูจะแตก
ไฟ
หมาด้านหลังหมา
ยิงหน่อยเพื่อนกูซ่อมประตูเสริมอยู่ซ่อมประตูเสริมอยู่ซ่อมประตูเสริมอยู่
ถามจริงกูต้องออก
กูซ่อมประตูเสริมอยู่เพื่อนกูซ่อมประตูเสริมอยู่ยิงตัวด้านหลังยิงตัวด้านหลัง
ด้านหลังไหวไหมน่ะ
ประตูจะแตกประตูจะแตกประตูจะแตกแล้ว
ด้านหลังไว้ด้านหลัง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 
ยิงฝั่งด้านหลังให้หน่อยโคตรเยอะเลยนะไอ้เหี้ย
หายิงอยู่
ด้านหน้าด้านหน้าเริ่มมาด้านหน้าเริ่มมาด้านหน้าเริ่มมา
กูซ่อมเสริมอยู่กูซ่อม
เยอะชิบหายเยอะชิบ
เดี๋ยวไป
โอ้กระสุนจะหมดเพื่อน
หาย
ไปแล้วไป
เออกระสุนก็จะหมดว่ะเหลือ50นัดเองเอเคกู
ด้านหน้าบ้านมาแล้ว
เต็มเลยเต็มเลย
เอาเข้ามาไอ้เหี้ยอยากเข้าบ้านก็เข้ามาประตู เอาบอกจะเข้ามาก็เข้ามาเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา ปักรูหัวมึงก่อนหอกเนี่ย
ผีอ้วนผีอ้วนหน้าบ้าน ผีอ้วนหน้าบ้าน
เมฆเครื่องพังเครื่องพังเมฆ
ล้มล้มล้ม
เที่ยวเมียแบบ
เครื่องพังเหรอกระสุนพังแล้วเหรอ
โคตรน่ารักเลย
โอ้
เดี๋ยวกูซ่อมให้แป๊บนึงกูซ่อมเครื่องให้
ได้ซ่อมไปก่อนที่เลือกกูจะแตก
ผีอ้วนผีอ้วนอีกตัวหนึ่งผีอ้วนอีกตัวหนึ่งด้านหน้า
ผีเกอร์ผีคานผีคาน
มาแล้วมาแล้ว โอ้เป็นลูกสองเลย
ซ่อมได้ไหมสรุปก่อน
ซ่อมได้ซ่อมได้ตายยังวะตายแล้วนะ
มัน กูไม่เห็นมันไม่เห็นในไซต์หรอกประตูด้านหน้าขวาบ้านของบ้านอ่ะ
กูจัดการเอง
ด้านหลังมันยังด้านหลังมันยัง
หมดแล้ว
ไอ้เชี่ยมัน
ชิบหายกระสุนกูจะหมด
ตัวคานตายตัวคานตาย
โอ้เฟรมเรทไอ้เหี้ยมึงน้องคุณเล่น
เฮ้ย เมฆเมฆ
นะ
ตายเหี้ยเย็ดแม่ไอ้สัตว์
ตัวพ่นพิษตัวพ่นพิษแตก
อะไร
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
มันซ่อมได้ไหมทอนสรุป
ซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อมได้
บักไดมันจะเข้ามาอีกเว้ย
แต่กูมันวาง
กูกำลังเข้าไป
ข้างบนไม่ได้อะ
ง้างหอกแล้วปักเข้าที่สูง
เฮ้ยไม่ตาย
โอ้โหโคตรถึก
ตายไหมตายไหม
เอามาไม่โดนไฟ
ตายแล้ว
ผีอ้วนมาผีอ้วนมา
ฟัก
นี่เดี๋ยวเราวางไว้ข้างในเดี๋ยวก่อนรอมันเข้ามาแล้วให้นี้เครื่องนี้ช่วย
ได้
เออเนี่ย
ประตูจะแตก มามึงเข้ามาเลยป้ามาเข้ามาเข้ามาเชิญครับท่านแขกผู้มีเกียรติ
มันเอาไว้ล้มหรือเปล่าเอาไม่ดัน
อ๋อ
เออ
จะไปแล้วมันตกยัง
จิ้มดิถ้างั้นเอาโซนตำแหน่งได้แบบจิ้มดิไอ้เหี้ยก็ฟรีดังไอ้เหี้ย
เรียวโรดิ้ง
มาดิมาดิข้างหลังข้างหลังไม่มีใครเข้ามาได้อะตอนเนี้ย
ฝั่งหน้าเจอได้ตอนนี้ปลอดภัยอยู่
ฝั่งหน้าปกติฝั่งหน้าปกติฝั่งหน้าปกติ ยังไม่
เหมือนได้ยินเสียงอะไรแตกอะ
เสียงปืนหรือเปล่าเสียงปืน
อาเรีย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 
กำแพงบ้านฝั่งไหนมันไม่แตกว่ะ
ด้านข้าง
เดี๋ยววิ่งไปดูเดี๋ยววิ่งออกไปดูให้ก็ได้
ประตูบ้านเราฝั่งด้านซ้ายอ่ะเพื่อน
ฝั่ง
เอ้ยบ้านขวาของตัวบ้านขวาของตัวบ้าน
ของบ้านของบ้านที่เราก็อยู่อ่ะ ฝั่งโซนขวาของบ้าน
โอ้ฝั่งโซ
เดี๋ยวกูปิดประตูแล้วไปดู
นขวาเต็มเลยไอ้เหี้ย
ใส่มัน
กูกำลังเข้าเกม
แป๊บหนึ่งแม็กหมด อ๋อบอกคุย
เรียงเรียง
ป้ามา
ป้าตายป้าตาย หมดแล้วหมดแล้ว
ฝั่งนี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ตุ่มตุ่มตุ่มอยู่ฝั่งเนี้ยเหมือนบ้านมัน
ฝั่งหมุนเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แตกเข้าไป หมดแล้วใช่ปะ
เฮียเราโคตรดีอ่ะไอ้เฮียแต่กระสุนแม่งหมดไป300อ่ะ
หมดเว็บไป
โอ้กระสุนหมดเลยนะกระสุนปืนกลอ่ะหมดเลยนะ
เออกระสุนปืนกลกูก็หมดเหมือนกันไอ้เหี้ย
ไม่คือตอนแรกอ่ะกูสาด
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
แบบ เยอะจริงๆ
ด้านหลัง
โอ้ไอ้เหี้ยตรงนี้หายหมดเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยด้านหลังมีอีกมีอีก
ด้านหลัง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 
ได้ มาแล้ว
ไอ้เหี้ยด้านหลังแม่งสปาไว้เรื่อยเลยสัตว์
ลูกซอง
ด้านหลังด้านหลัง
ลูกซอ
เมฆกระสุนหมดกระสุนหมดแป๊บนึงกระสุนหมดเอ้ยก็
มีระเบิด มีระเบิดไหม
มัน
ชิบหายเมฆปืนพัง
โอ้โห frame rate เพื่อน frame rate กู
โอ้โห
พังเมฆ
frame rate กูศูนย์สนิทเลยเพื่อน
เอาแม่หลังแม่หลังแม่หลัง
เมฆกูเคลียร์ให้มึงอยู่เมฆกูช่วยมึงอยู่
เออกูยิงกูพยายามจะ reload กูอยู่พอยใช้กลับมาก่อน
เดี๋ยวเฮ้ย
เออ
เข้าไปตอนไหน
เออ
ด้านหลังมันอยู่ด้านหลังมันไม่คนนึงด้านหลัง
มันอาจจะหลุดเข้าไปบ้างนะคอมไม่ใช่คือมันเยอะมากเลยฝั่งด้านหลังอ่ะรู้สึกเลย
เมฆ เมฆเข้าบ้านเมฆเข้าบ้าน
บิ๊กหน่อย บิ๊ก
กระสุนปืนกูหมดกระสุนปืนกูหมด
โอ้แหลกไอ้เหี้ย frame rate ไอ้เหี้ย frame rate ตก
โอ้โห
มันนิ่งกูรู้
ไอ้ กูกำลังเล่นเกม
ถอยถอยถอยกลับถอยกลับถอยถอยโอ้โห
แตก
เล่นก่อน
แตกที่มัน
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได
แตก ตาย
ไอ้เหี้ยแหลกแหลกขึ้นบันได
สองเลย
กูแหลกกูแหลกกูแหลกกูขึ้นบันได
ตายตายมีคนตายมีคน ไม่
ที่ไหนทำงานชวนที่ไหน
เมฆกระสุนกูหมดกระสุนกูหมดแล้ว
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
ขึ้นบันไดไม่ได้กูแหลก
ไม่
นอกบ้านนอกบ้านมาเรื่อยๆเลยสัตว์นอกบ้านมาเรื่อยๆเลย
โอ้ยแหลกไอ้เหี้ยแหลกแหลกเคลียร์ตัวในบ้านเคลียร์ตัวในบ้านเคลียร์ตัวในบ้านก่อนเคลียร์ตัวในบ้านก่อน
ไอ้เหี้ยนอกบ้านนอกบ้านมาเรื่อยๆเลยสัตว์
ใครมีกระสุนปืนกลเหลือด้วยเหรอพวกมึง
หมดแล้ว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 ตอนนี้กูเหลือแต่หน้าไม้ในตอนนี้
กูหมดแล้ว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 
กูยังมี
นี่ขอเอ้ยขอบอกขอมึง
บ้านอะไร
ใครมีลูกซองไหมว่าอยากได้ลูกซองอ่ะพอมีลูกซองไหม
ลูกซองไปเก็บเอาแนนั้นโอ้โหกระสุน
กูมีลูก อยู่ด้านล่างหมดเลยลูกสุนอยู่ด้านล่างหมดมึงเข้าใจไหมตอนเนี้ย
ไม่หมายถึงกระบอกปืนมันไหนไอ้เหี้ย
ตัวลูกซองอยู่กับกูอยู่กับกูกูกำลังเก็บ
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
เอาละเอาละ
แต่ว่าถ้าเป็นลูกซองไทยประดิษฐ์อยู่ในกล่องเว้ยแต่กระสุนเราไม่ค่อยได้ทำไว้เพื่อน
เออชิบหายแล้ว
เฮ้ยแบบ
ระเบิดว่าใส่แม่งตรง
เตี้ยกูใคร
เฮ้ยบักเฮ้ยบักปั้น
นี้เลยแหละ ระเบิด เห็นที่คน
ยืมปืนพกไอ้ปั้นยืมปืนพกนี่กูมี skill gunslinger ไอ้เหี้ยมันก็ยิงดีไอ้เหี้ย
รอ ได้ จะยิงไงก็ชวนรอมันชวนตี้อยู่
ข้างหน้าแม่งไม่โอ้โหชิบหายแล้ว
ทำไมเรา
ข้างหน้าไม่มีเลย
ชั้นสองแล้วก็ปืนพกหัวตัวเองตายทุกคนวะไอ้เหี้ย
วะ
มามาวิ่งมาวิ่งมาวิ่ง
วะวะ
ชวนบอกปั้นแล้วชวนบอกปั้นแล้ว
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก บิ๊ก
โอ้โหพูดเยอะเลย
โอ้โหโคตรแหลกโคตรแหลก
Fucking shit fucking shit
ไอ้เหี้ยมันมา เรื่อยๆเลยสัตว์มาใหม่ แล้วมัน
fucking shit fucking shit fucking shit
โคตร แหลกเลยโคตรแหลกเลยโคตรแหลกเลยโคตรแหลกเลย
ใครโทรไปก็กลับตายใครโทรไปก็กลับ fuck ใครใครเผาใคร
ยิง อยู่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 กูดูแล้วกูรู้
เผาใคร
พวกมึงไม่แหลก พวกมึงไม่แหลกเหรอ
กูหน่วงกูหน่วงกูหน่วงลงมามากเลยอ่ะ
โอ้มึงหน่วงเหรอ frame rate กูแบบว่า10เลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย frame rate อะแบบว่า
กูยังกระตุกเลยสัตว์
แต่
แบบ
ขนาดคอม
ปรับภาพ
เรื่อยๆ
กูดีไอ้เหี้ย
ไปโลอ่ะกระสุนไม่หาย
โอ้ตายอีกแล้ว
ผมบิ๊กตาย
ไม่ ไม่ โอ้ยโอ้ย
คอมพังทางลงพังทางไปทางที่ลงทางที่ลง
ด้านหน้าไม่ กูบอก
พังเอาทุบยังไงเมฆ
ไม่ซอมบี้ขึ้นไม่เป็นซอมบี้ขึ้นไม่เป็นช่างมันก่อนช่างมัน เดี๋ยวกูขอปรับตอนนั้นปรับภาพไปหนึ่งที่โคตรแหลกเลยสัส
ใช่มันเหนื่อย
มันจะค้างนะ
เออเหี้ยโอ้โหค้างไปก่อนก็ได้เพื่อนตอนนี้กูโคตร
ไอ้นะ
เอาวิ่ง
แหลกเลย
ผีทหารผีทหาร
ออมกระสุนหมดกระสุนหมดยังไอ้เหลือเป็นร้อยเลยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
ใช้ทีละนัดยิงทีละนัดยิงทีละนัด เล็งที่หัวเล็งที่หัว
โอ้
โอ้โห
ไม่ย้าย
นี่มันหมดเลย
เล็ง เล็งตรงนี้ที่หัว
Fucking shit
นี่กูกันหน่อยกูจะไปเอาของกูจะขึ้นไปข้าง
กูเวล30แล้วตอนนี้กูรู้แค่นั้นเลย
โคตรเร็วเลย
ตัวอะไรวะเนี่ยแม่กูได้ตัวละครธาตุน้ำตัวใหม่
ไอ้เหี้ย คนหัวค้าง
มึงไม่บอกมึง
ขับรถ
ไม่บอกกูไม่รู้ไม่รู้
กูค้าง
เพื่อนกูต้องโยน Molotov แล้วนะ
โยนเลยโยนเลย มีเหรอมึงมีเหรอมีก็โยน
นี่ก็
มาเลย
แค่มัน
กูฆ่าพวกมึงไงบักสัตว์
แค่งั้นแค่มันไม่เผาบ้านทั้งหมดของเราก็พอเดี๋ยวว่าบ้านเราไม่ถล่มอ่ะ
โอ้โห
ดอกบิ๊ก
ตายสอง
เฮ้ย
ใคร
กูค้างแล้วอ่ะ
ใครมาดูถูกเกมปะ
ที่หลุดมาได้ไงหลุดมาได้ไง
กูน่าจะหลุดแล้วล่ะ
จะเคลียร์แล้วนะ
กูลงไปบูให้กูลงไปบูให้กูลงไปบูให้
ใช่แต่ว่ากูเชื่อเว็บน่าจะใกล้หมด
ออกได้นะ
โอเคกูหลุดแล้วกูหลุดแล้ว
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
หลัง
เดี๋ยวกูเข้าเกมใหม่แป๊บนึง
โอ้โหกับ โอ้โหบ้านกู ทั้ง
บ้าน
อะไรหมด
บ้านเป็นรูไอ้เหี้ยโอ้โหคอมอยากให้มึงมาดูหลังบ้านตอนนี้มากเลยแบบ
โอ้โห บ้านข้างไม่มีอะไรเลยโอ้
ไหนๆกูขอไปดูหลังบ้าน
ลงมาดูลงมาดูลงมาดูตรงเนี้ย
Holy shit
โอ้ดีมูดี
โอ้
สามารถ
เหี้ยแต่คือแบบว่า
โห
ย้าย
ฝั่งหลังมัน spawn มาเยอะมากเลยอ่ะที่
บ้านไหม
ขนาด
คือมัน
เออ
ย้ายบ้านไหม
ข้างหลังตั้งไว้สองกำแพงเนี่ยอ๋อแต่ว่ามันบุกมันเจาะทางเดียวเนาะ
มันก็ค่อยๆเจาะมาแหละเพื่อนแต่ก็คือหมายถึงว่าโอ้
เออมันจอดทางเดียว
หาสวิตของ
โหมันก็เยอะอะเยอะจนแบบว่าแตกหมดเลยอะ
ไม่ได้มาทำซีเมนต์แล้ว
เออไอ้เหี้ยถึงเวลาทำปูนซีเมนต์แล้ว
กล่องหายไอ้สัตว์กล่องกระสุนหายไอ้เหี้ย
หมดยังตอนนี้คือเริ่มสงบยัง
กล่องกระสุนแตก
เริ่มแล้ว
มัน น่าจะหมดแล้วตอนเนี้ย
โอ้โหเอาไม่อยู่
ปืนกูพัง
เอา
เหี้ย
สอง
ไม่อยู่อ่ะ
ของ
ปืนกูพังสองรอบไอ้เหี้ย
หายแล้วเนี่ย
เฮ้ยกระสุนแม่งน้อยอ่ะเอ้ยกระสุนไม่พอว่ะ
ของราคาหาย